พี่แม่งทำไมกูต้องมาทางนี้นะมันกูไม่ชอบเลยไม่ชอบทางนี้จริงๆเลยเฮ้ยแม่งเอ้ยกูอยากเปลี่ยนโรงงานจริงๆเลยแม่งต้องผ่านเส้นนี้ประจำเลยครั้งนั้นกูก็เจอแรปเตอร์คราวนี้กูจะเจออะไรอีกล่ะขอให้ไม่เจอเลยเถอะสาธุผมอยากกลับบ้านไปหาเมียแบบสภาพดีๆ ว้าว เสียงกิ่งไม้หมายความว่าไงมีคนอยู่ด้านหลังแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว มีคนเคยกล่าวไว้ว่าผีไม่มีในโลกโอเคเราจะตั้งสติแล้วก็หันไป1 2 3อ้าว ก็ไม่มีนี่หว่าสงสัยเราจะหลอนจนเป็นประสาทแล้วแหละมั้งเนี่ย คราวนี้ไม่เจออะไรไว้ยจะได้กลับบ้านไปนอนกอดเมีย อะ เดี๋ยวนะ นี่เงากู นั่น เงาใคร นี่เงากู นั่นเงาใคร นี่เงากู นั่นเงาใคร นี่ นั่นนี่นั่น โอ้ ชัดเจนไอสัตว์กูโดนหลอกอีกแล้ว กูนึกว่ากูจะไม่โดนแล้วมึงมาทำไมไอ้เป็ด ใครบอกให้มึงมาตอนนี้มึงจะมาหลอกกูช็อตสองใช่ไหมไอ้รอบแรกตะกี้คือมึงใช่ไหมเสียงกิ่งไม้อะ มึงจะทำให้กูหันไปปุ๊บแล้วกูแบบตกใจหัวใจวายตายตามมึงใช่ไหมล่ะ แม่ง โอเค หลอกก็หลอกไอ้สัตว์ เอาล่ะ1 2เอา มึงใครเนี่ย เอ้า บักจิมมี่หวัดดี เอ้าเดี๋ยวก่อน เอ้า มึงเองเหรอเนี่ยที่ยืนอยู่ด้านหลังกูเนี่ย เอ้าทำไมถามกูแปลกๆนะไอ้คอยบ้านกูก็อยู่แถวบ้านมึงนี่แหละ นี่ก็ทางกลับบ้านกูเหมือนกันโถ่เอ้ยมึงทำกูประสาทแดกเราได้เนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยไอ้จิมมี่ประสาทแดกอะไรวะพูดเรื่องอะไรของมันวะเนี่ยไอ้คอยฉันว่าจะถามแกตั้งแต่แกเดินมาแล้วแหละเพื่อนแกที่มากับแกเนี่ยเขาชื่ออะไรวะพอดีกูอยากไปแต่งชุดฮาโลวีนกับเขาด้วยอ่ะชุดพี่เขาโคตรน่ากลัวเลย ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบมันจะน่ากลัวขนาดไหนแค่ไปแต่งหลอกเมียเนี่ยโอ้โหน่าจะตลกน่าดูมันน่าจะแบบตกใจตายไปเลยกูจะได้ไปหาเมียใหม่แบบ น่าจะดีมากเลยนะแบบ นั่นแหละ ไปซื้อที่ไหนวะไปถามไปหน่อยนะเขาชื่ออะไร
ชิบหาย
สวัสดีครับตอนนี้ช่องเดียวโปรครับต้องกลับมาดูเกมแคสกันเกมต่อที่ผมชอบเรียกนะครับในวันนี้เราได้มาทำการเล่นตัวละครหมดกันอีกแล้วซึ่งก็บอกเลยว่าพี่แกชื่อ Black Death นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพี่แกเนี่ยคือเงาแห่งความตายนะครับนี่คือชื่อภาษาไทยที่ผมแต่งขึ้นมาตะกี้นะครับนะนะฮะทำไมนำไอ้ดอกคูอยู่ตรงนั้นแล้วนกฮูกเขียนที่อะไรซึ่งเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับซึ่ง Black Death นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนะตะกี้ไอ้ข่อยนะครับนะหาเดินทางกลับบ้านก็ได้ไปเจอพี่ Black Death อีกรอบนึงนะครับในเมืองผีไอ้ข่อยจะเจอระหว่างทางประจำนะครับระหว่างกลับจากที่ทำงานนะฮะ ซึ่งคราวนี้ก็ต้องมาเจอกับโอ้โหพี่ Black Death เงามืดแห่งความตายซึ่งมาดูดีกว่านะครับว่าพี่แกนะครับนะ ทำอะไรได้นะครับดูดิถือพลัง candle ด้วยนะครับนะเอาละมา ไปดูกันเลยดีกว่าไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ เอาละครับผมมาเดินไปที่ตัวแรกตามเคยนะครับช้างโอ้บุรุษไปรษณีย์ทดลองช้างก้านกล้วยที่ทาตัวเป็นสีแดงอินดี้นะครับไม่อยากสีฟ้าแล้วโอ้ยเฮ้ยมันปล่อยอะไรวะนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูดูไม่ทัน มันปล่อยลูกวงกลมอะไรสักอย่างนะครับนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะเดี๋ยว เล่นอีกรอบนึงดิ อ่ะเอาละครับเอาใหม่ตะกี้ผมดูไม่ทันนะครับมันปล่อยอะไรนะครับนะฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเป็นลูกแสงนะครับฟิวแรงด้วยในคลิปตะกี้โอ้โหฆ่าช้างได้แบบแป๊บเดียวนะครับนะครั้งเดียวก็ตายแล้วอยู่ไปปล่อยนะครับเราโอ้ยสีเขียวกับสีฟ้านะครับดูสิทำอะไรได้ติฟโอ้โห เป็นพลัง dark อ๋อสีฟ้าทำอะไรได้ทีนี้ติฟโอ้ยเป็นระเบิดนะครับเอาดิโอ้โหตายโอ้โหเด็กแว้นโอ้โหเราสู้มันไม่ได้เลยโอ้มันคือตัวอะไรกัน ข้าจะบอกให้ข้าคือเงาแห่งความมืดยังไงล่ะไอ้พวกเบือก เอาละครับต่อมาจะต้องมาเจอกับกองทัพทหารฝั่งอิตาลีนะครับซึ่งมีปืนยาวกับทหารเสือพร้อมรบแล้วพวกเราจัดการมัน มันยิงมาแล้วลูกไฟมหาปลัย พวกเราต้านทานไม่อยู่แล้วยิงเข้าไป นะครับรู้สึกว่าจะยิงทะลุนะครับนะเฮ้ย นะครับมันเป็นเหมือนเงานะครับมาเงาแห่งความตายนะครับไม่สามารถที่จะยิงผ่านโดนตัวมันได้นะครับนะ เอาดิโคตรโหดนะครับ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับแก๊งผีฝ่ายดีนะครับนะซึ่งแก๊งผีฝ่ายดีเป็นพวกดีนะครับนะไม่ใช่สีแดงนะครับดี จะมาทำการกำจัดคนชั่วนะครับนะคนชั่วไม่ใช่คนชั่วนะคนชั่วนะครับนะ ดูสินี่โอ้โหโดนนะครับโดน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 โอ้โหผีแม่งยังแบบโอ้โหทะลุร่างมาเลยนะครับมันเป็นเหมือนเงานะครับนะนี่มันเป็นเหมือนเงาที่ไม่สามารถแตะต้องได้แต่ก็แตะต้องได้นะครับสงสัยมันอยู่โลกเดียวกันไงมันเลยชนกันได้นะครับนี่สิเอาสิมานี่เนี่ยโอ้โหผีแบบ แม่งเอ้ยฆ่ามันไม่ได้ว่าพวกเราเป็นผีธรรมะนะเว้ยนะครับโอ้โหนะครับจะสู้กับโอ้โหเงาแห่งความตายได้เหรอดูดิดูดิดูดิมันปล่อยแต่ละครั้งอะโคตรแรงดูดิเรียบร้อยนะครับนะมันจะปล่อยไฟกับไอตัวดูดความมืดนะครับเป็นหลุมดำนิดนึงอะไอตัวนั้นอะเขาเรียกว่าอะไร นะครับนะโคตรเจ๋ง แพ้แล้วนะครับนะแก๊งผีผม เอาละครับถ้าตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตมานะครับผมว่าเนี่ย Black Death เนี่ยหรือว่าเงาแห่งความตายเนี่ยเป็น unit ขั้นสูงแน่นอนนะครับนะแต่ยังไม่รู้ว่าขั้นสูงระดับไหนเพราะว่าผมดูเลือดมันเลือดมันยังไม่มีลดเลยนะครับดูดิดูดิแล้วอาวุธอะ damage มันแรงมากเลยอะดูดิมันดูดมันดูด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 อย่างเงี้ยศัตรูสู้กับมันยากนะครับดูดิดูดิ <laughs> นี่ปล่อยมาเลยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ดูดิดูดิเลือดมันลดปี๊ดเดียวเองนะครับนะครับสงสัยมันเป็น unit ประมาณขั้นสูงระดับไหนระดับหนึ่งหรอวะนะครับนะตอนนี้เอาโอดินกูทำอะไรเนี่ยนะครับโดนโดดโดนโดดโดนโดดโอ้โหโอดินบอกโอ้กูเป็นเทพมาด้วยเกรงใจเทพนอตหน่อยเฮ้ย โอ้โหโลแม่งกระเด็นเลยนะครับว่าโอดินยังตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพสหรัฐนะครับซึ่งเป็นหน่วยทหารหน่วยซิลโดยเฉพาะคิดแผนมาอย่างดีนะครับจะเอาโล่ไวเบเนียมกันนะครับและกันพลังของ Black Death นะครับหรือว่าเงาแห่งความตายดูซิจะทำได้ตามแผนหรือเปล่าสิยิงเข้าไปแล้วก็ใช้พวกด้านหลังเนี่ยพวกด้านหลังแม่งยิงพวกตัวเอง <laughs> โคตรเวรนะครับ ปากมันจะไม่ได้เริ่มเขายังไม่ได้เริ่มปล่อยนะครับก็ฆ่ากันเองนะพวกนี้โอ้โห นะครับนะโล่แห่ง Black Death ไม่สามารถสะท้อนกันได้นะครับเอาละตอนนี้เครื่องกู lag แล้วไปนะ เดี๋ยวกูจะไปซื้อการ์ดหน้าจอใหม่ละไม่ได้การ์ดละโอ้โหนะครับนะมันจะได้อรรถรสหน่อยนะครับนะถ้าคนดูได้ดูเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหมมันเด้งกลับนะครับท่านผู้ชมตะกี้เห็นไหมมันเด้งนะครับมันเด้งกลับนะครับนะโดนโล่นะครับดูดิดูดิยิงก็ปอย โดนดูดแล้วโดนดูดแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้12 นาฬิกา12 นาฬิกาเราโดนโจมตีเราโดนโจมตีต้องขอเรียกกำลังเสริมกำลังเสริมกำลังเสริมอยู่หน่อยกำลังเสริมไก่ย่างเหนียวไก่ไก่ทอดโอ้โห แม่มึงส่งสัญญาณกันอย่างนี้เหรอ ไก่ทอดเหนียวไก่อย่างเงี้ย <laughs> มึงบ้าหรือเปล่า เอาละผมว่ามันต้องเจอกับหัวหน้าของเผ่า RPG นั่นแหละนั่นก็คือโซ่แห่งความตายโอ้โหไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกงั้นเหรอแกเอาพลังฉันไป โซ่ของความตายกูบอกเลยมึงตายแน่นอน ดูดิแรงแค่ไหนอ่ะตายนะครับเรียบร้อยแม่งเอ้ย เอาละครับต่อมา Black Death นะครับก็ได้ส่งลูกน้องออกมาทั้งสองตัวนะครับมันชื่อว่ากาเลกโตอุมริสตโตเพนะครับนะเสื้อให้พูดอีกทีหนึ่งผมก็พูดไม่ได้แล้วแหละนะครับนะเอาละนะครับมาส่งลูกน้องไอ้กิปโรอิสปตปเต้นะครับนะต้องสู้กับพวกกรีกดูซิว่าพวกกรีกโอ้เอาละตอนนี้มันมีลูกน้องแล้วโอ้โหตัวเดียวก็จะบ้าตายอยู่นะครับยังมีลูกน้องอีกเลยนะครับนะลูกน้องแทบไม่ได้ทำเตี่ยอะไรนี่โอ้โหลูกน้องแม่งถือดาบนะครับนะแม่งอย่างกับเวเดอร์นะครับนะดาร์คเวเดอร์ดีโอ้โหเอาสิมาลูกน้องตัวหนึ่งยังไม่ตายนะครับผมบอกเลยลูกน้องตัวหนึ่งโอ้โหน่าจะโหดพอสมควรนะนี่โดนยิงไปนะครับเป็นไรไหมเฮ้ยอึดขนาดนี้โดนบาลิสต้ายิงยังชิวนะครับนะดูลูกพี่มันนี่ปล่อยไม่หยุดเลยนะครับนะชิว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 ไหนให้ลูกน้องแกสู้บ้างดูสิ จะให้ลูกน้องสู้บ้างนะครับนะเอาละมาดูนะครับว่าชิคาโตปโลปสปโตอิตปเต้นะครับนะดูซิว่ามันเจ๋งขนาดไหนเอาละยิงกูระยะประชิดเลยนี่แน่เป็นไงล่ะหัวหน้ายิงกูแทนเลยไหมล่ะนะครับนะไม่โชว์ผลงานไม่โชว์ผลงานนะครับนะเอาละมาไอ้หัว มึงไม่ให้ลูกน้องโชว์ผลงานเลยอ่ะนี่มือขวามือซ้ายมือครับดูดิหลบบาลิสต้าโดนยิงมาแล้วนะครับตาย ห้อยตองแต่งนะครับโอ้โห <laughs> หัวหน้าครับผมขอโทษ ไม่ได้เรื่องจริงเลยไอ้พวกนี้ <laughs> ค่อยต้องแต่งเลยนะครับไอ้นั่น เอาละคราวนี้ครับเงาแห่งความตายต้องมาเจอกับกองทัพรอดนะครับ ซึ่งผู้เป็น อัศวินที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับแต่ก่อนนะครับเอาละมาละข้าเคยได้ยินชื่อเสียงนามเจ้ารอด โดนฆ่าหน่อยเป็นไงโอ้โหตายนะครับรอดแม่งกูยังไม่ได้โชว์เลยดูดิโอ้โหสมาชิกลูกน้องนะครับนะที่โอ้โหถือดาบเอาสิตอนนี้ต้องมาเจอกับมือขวานะครับนะมือขวาของของบัก Black Death นะครับนะเราเซ่นะผมจะลองปล่อยให้มันเล่นดูดิผมอยากให้ลูกน้องมันสู้บ้างนะโอ้โหดูดิลูกน้องเอ้ยเดี๋ยวควบคุมผิดเอ้ยเดี๋ยวกูจะเล่นหัวหน้าเดี๋ยวก่อนกูอยากเห็นความสามารถมันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนี่เอาละโอ้โหลูกน้องมันเก่งพอสมควรเลยนะครับนะครับไอ้พวกแบ็คบัตเนี่ยนะครับนะดูดินะครับโคตรเจ๋งหลอดร่างมนุษย์ก็ยังอยู่นะครับนะเอาละตอนนี้มาดูกันโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กูทนไม่ไหวแล้วบอทมึงเล่นเลยตามสบายมึงนี่แหละ โอ้ยพวกเราจัดการไอ้เงามืดตัวนี้ซะอย่าให้มันไปลามปามพวกชาวบ้านได้อีกนี่แหละ โอ้โหตายหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังไปสู้กับโอ้โหมือขวามือซ้ายของไอ้ Black Death อยู่นะครับตอนนี้ Black Death บอกเฮ้ยลูกน้องกูมันกระจอกอยู่แล้วกูซื้อค่าตัวมันแค่5 บาทเอง ตัวมันแค่เท่เฉยหรอกตัวมันประกอบฉากบูธเฉยหรอกนี่นะครับนะโดนนี่โดนมันปล่อยเร็วด้วยแล้วแม่งปล่อยแบบ ไม่มีใครสู้ได้อะนะครับดูดิ นะครับโอ้โห นะครับดูดิตูมตูมตูมเรียบร้อยนะครับ จบ เอาละครับต่อมาไอ้ Black Death ต้องมาเจอกับนี่เผ่านางฟ้าโอ้โหแม่งสว่างอย่างกับนีออนนะครับนะอย่างกับพระอาทิตย์นะครับนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันมาลงมาในเมืองที่แบบว่ามีความมืดอยู่นะครับนะไอ้พวกนี้จะส่องแสงสว่างได้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับเอาละมาดูกันนะครับว่าเผ่านางฟ้าจะเจ๋งขนาดไหนรุย ไปแล้วนะครับแล้วหัวหน้าใหญ่สุดนี่เนี่ยถ้าไม่เอานางฟ้ามาโอ้โหตายแล้วนะครับนะ โอนี่คิงกูแม่งเอ้ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรยังเหลือเอทิมิสอยู่นี่แน่กับตัวอื่นนี่โอ้โหลูกน้องยังเหลือครบเลยนะครับนะเอทิมิสยิงรัวยิงรัวนะครับยิงเข้าบอสนะครับเพราะว่ารู้ว่าบอสเป็นคนสั่งการนะครับเอทิมิสใส่แหลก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  เข้ามันไหมเนี่ยกูอยากรู้นะครับดูดิอาวุธแทบทะลุตัวมันอะดูดิมันเพราะมันเป็นเงาไงนะครับมันขึ้นชื่อว่าเงาโอ้เอทิมิสแบบโอ้โหฉันจะสู้จนตัวตายเฮ้ยนางฟ้าไม่มีทางช่วยเราได้แล้วเพราะนางฟ้าไม่ถูกคัดเลือกนี่เนี่ยโอ้โห แม่งเลือดไม่ลดเลย อะไรวะ อุ้ยอะไรใครโยนอะไรกูเนี่ยโอ้โหยังเหลือหอกนะครับหอกแห่งนางฟ้านะครับนะหอกนางฟ้าบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับโยนทีนี้รู้เรื่องนะครับไปหวันเลยนะครับนะแต่สำหรับพี่ Black Death เงาแห่งความตายแล้วยังไงก็ยังอยู่โอ้โหตกไปเลยนะครับนะ ไอ้พวกลูกน้องนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยนะครับนะ ผมพูดจริงๆนะครับมันตายอย่างเนี้ย มันยังไม่ตายนะครับนะถ้ามือ unit ตัวไหนมันถือดาบแสดงมันยังไม่ตายนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้คือตายจริงละเนี่ยไม่ได้ถือดาบแต่ไอ้นี่คือมันถือดาบนะครับมันตกลงมาเฉยๆแบบกูยังไม่ตายอ่ะคือกูอยากพักผ่อนนะครับนะอู้งานนะครับดูดิดูดิ ผมรักเจ้านายนะผมรักเจ้านายเดินชนกันหน่อยแบบฝรั่ง เอาละครับตอนนี้ Black death หรือว่าเงาแห่งความตายนะครับออกไปกินก๋วยเตี๋ยวพักครึ่งพักเบรกก่อนนะครับนะตอนนี้ก็ให้ลูกน้องมารับต่อสู้แทนนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับถ้าต้องมาเจอกับ กูบอกเลยลูกน้องมึงปวดหัวแน่เพราะตอนนี้ต้องมาเจอกับนี่4คนพลังกายสิทธิ์ทุยไม่ใช่แล้วนะครับนะ พวกจอมโจรขี้บาปทั้งหลายนะครับนี่โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับนะตัวทำทีมกับจอมขมังเวทของเผ่าขี้บาปดูซิจะเป็นยังไงไปดูกันเอาละนะครับจอมโจร 1,000 บาทปุ๊บไปแล้วโคตรเร็วฟิวไอ้พวกนี้โอ้โหเกือบได้ตั้งตัวเลย ตากูยังมองอยู่นี่อยู่เลยนะครับนะเอาละตอนนี้จอมโจร 1,000 บาทบอกเฮ้อแกมันไอ้โง่ไงล่ะเฮ้อฉันต่อสองฉันต่อสองก่อนที่พวกฉันจะมาถึงด้วยซ้ำนี่เข้ามาเลยเข้ามาเลยไอ้พวกซื่อบื้อนี่เนี่ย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 โอ้โหใช่ย่อยแล้วเนี่ยลูกน้องของไอ้ Black death เนี่ยนะครับนะโอ้โหมันเก่งพอสมควรเลยนะเนี่ยนะครับมันอึดพอสมควรเลยนะ นี่ไงถึงว่าขึ้นชื่อถึงว่าขึ้นชื่อเอาเฮ้ย จอมโจร 1,000 บาทกูตายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่นะโอ้โหไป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 โอ้โหจอมโจร 1,000 บาทกูตายได้ไงวะจัดการมัน นี่คือมิโนทอร์เนี่ยร่างคนบาปนะครับผมบอกเลยมิโนทอร์ร่างนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับนะอยู่ในร่างคนบาปถึงว่าครอบครัวนี้จะมีแค่4ตัวนะครับแต่ก็นี่ผมว่ามันตายเพราะจอขมังเวทเนี่ยแม่งชอบระเบิดฝั่งตัวเองนะครับนะตอนนี้มันจะตายแล้วเหลือเลือดเหมือนไม่เท่าไหร่จอมขมังเวทจัดการมัน ตุ้ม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 ตายซะ ฉันน่ะชอบทำร้ายทีมตัวเองแต่ก็แปลว่าฉันจะไม่ยอมแพ้นะไอ้พวกซื่อบื้อ มือมองกูทำไมเนี่ยโอ้โหนี่แน่แม่งมีดอกยืนมองกูโคตรงงตัวละครเลยนะครับนะเอาละดูนะดูนะมันไม่วิ่งเข้าไปนะมันยืนมอง ปุ๊บเฮ้ยมันทำอะไรมันเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรนะครับมันใช้มือซ้ายแล้วก็แกว่งไปด้านหน้าหมายความว่าไง มึงจะบีบหัวใจเขาอ่ะเอ้า มันทำอะไรดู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 นะดูนะปุ๊บเอ้ามันทำอะไรของมัน มันดึงจิ๊บแล้วก็อะไร เอ้า ลูกน้อง Black death แม่งโคตรเกรียนพอถึงเวลาสู้แม่งไม่สู้นะครับเอ้าเดินขึ้นมา เอากูอยากรู้มึงจะทำอะไรโอ้ฉันโอ้ยฉันโชว์ทักษะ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 แอะ ตายยัง เอาเป็นว่ามึงตายแล้วกันไม่ต้องลุกมาละกูขี้เกียจดู เอาละครับตอนนี้ไอ้เงาแห่งความตายได้กลับมาจากการกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันต้องมาเจอกับบักจอมมารนะครับซึ่งก็บอกเลยว่า เรานี่ช่างเหมาะสมกันจริงๆซะเลยนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสองคนนี้รุยเอาแหละตอนนี้โอ้โหแบ็คได้เปิดฉากยิงเข้าไปก่อนนะครับจอมมารนี่เฮ้อ จอมมารตอนที่7ฉันไม่เคยแพ้นี่ส่งลูกน้องออกไปลูกน้องที่เป็นแบบว่าเป็นพลังเวทถือดาบให้นะครับมาแล้วนี่มาแล้วอะไรแกปล่อยแค่นี้จะมาสู้อะไรฉันได้ลูกน้องก็โง่ของแกนะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่ปล่อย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 โอ้โหดาบมาแล้วดาบมาแล้วนี่เนี่ยเฮ้ยเอาเว้ยขวานแม่งได้เรื่องว่ะเฮ้ยขวานแม่งได้เรื่องแต่ก็นี่โดนดูดอยู่ดีเฮ้อแค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแค่ฟันฉันก็ไม่เจ็บแล้วมันต้องมีอะไรที่แรงกว่านี้เฮ้อหน้าอย่างแกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะครับนะแต่ไอ้นี่ Black death ก็ทำอะไรไอ้นี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูมันปล่อยดิ ถ้าเชียร์ลีดเดอร์ผมบอกเลยว่าไอ้ Black death แม่งสวยแน่นอนเลยถ้าบักจอมมันตัวที่7มันได้เชียร์ลีดเดอร์ไปนะครับนะสู้ๆซ่าๆไปนี่แบบปล่อยรัวนะครับนะจะมีดาบอยู่เต็ม map แน่นอนนะครับนะดาบลอยได้เต็ม map นะครับดักใน Black death นะครับก็ เลื่อยก็ยังชิวจัดอยู่นะครับนะ สรุปเอาว่า2คู่นี้สูสีแล้วกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าจะให้ Black death เฮ้ย Black death เนี่ย โยนพลังใส่ผมคิดว่าไอ้จอมมารก็น่าจะตายเหมือนกันแหละนะครับนะแต่ในที่นี้ก็คือ Black death มันไม่มีโอกาสอ่ะมันยุ่งแต่กับเนี่ย พลังของไอ้จอมมารอยู่เนี่ยนะครับนะเอาเป็นว่าตอนนี้เสมอไปก่อนแล้วกันนะครับนะค่อยเล่นในอีกปี 2028 แล้วกันนะฮะ เอาละครับต่อมาตอนนี้ต้องเจอกับไซตามะแล้วแหละผมว่านะครับตอนนี้ไอ้ Black death บอกฮู้ไม่มีใครอะไรชาฉันได้หรอกเพราะฉันคือเงาแห่งความตายยังไงล่ะไซตามะบอกเอ้ยกูเห็นคนพูดอย่างนี้มาเยอะแล้วกับกูเนี่ยแม่งโดนหมัดเดียวทุกตัวแหละนี่โอ้โหไซตามะหลบได้ปัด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 โอ้ Black death บอกเฮ้ยมันเก่งจังเลยว่ะไอ้เวรนี่เฮ้ย โอ้ยเอาสินี่อ้าว ตาย ระเบิดไข่วะนะกูงงตะกี้มันของไข่วะนะครับเรียบร้อยนะครับ Black death โดนไซตามะต่อยลงดินตายทะลุไปเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับนะตอนนี้ Black death ก็น่าจะอยู่ใน rank ประมาณ rank 2นะครับนะ ขั้นสูงระดับ2ได้มั้งตอนนี้อยากเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับนะเพื่อดูก่อนว่ามันอยู่ได้ถึง rank 3หรือเปล่านะครับ เอาครับแล้วตัวต่อมาก็คือรูนาโซโรนะครับซึ่งเป็น unit ขั้นสูงระดับหนึ่งนะครับดูสินะมาเจอกันนี่ Black death บอกฉันไม่เคยกลัวหรอกเข้ามาเลยนี่ปล่อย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 เฮ้อพลังแกเนี่ยแก่งขึ้นเรื่อยๆนะพวกแกเนี่ยมาเลยมาจะมาวัดกับฉันใช่ไหมเฮ้อพวกแกนี่ไม่เร็วเหมือนกันนะนี่สามารถปัดพลังฉันได้โอ้โหนะครับนายไอโนราโซโรบอก พวกนี้แม่งปากดีทุกคนเอาแต่เจอฉันทีนี่ก็เอาไปไหนแล้ววะนี่เอาละมาปึ้งปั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 ง Black death นะครับเจอตัวเทพเรื่อยๆนะครับก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับทำไมพวกนี้มันเก่งมาจากไหนกันวะพวกนี้มันคืออนิเมะขั้นสูงนะครับนี่นะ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 อะไรอะไรไอ้ Black death นี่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 โดนโลอาโซโรฟันนะครับนะเนี่ยโอกาสโลอาโซโรที่จะสู้กับสวนกลับนี่ยากมากนะครับเพราะว่ามันปล่อยเอาปล่อยเอานะครับโลอาโซโรก็ใช้พลังดาบพิฆาตไม่ได้สักทีนะครับนี่นี่นี่ถ้าฟันทีนี่ก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะครับเอ้าตาย บินไปเลยนะครับนะลัวโซโรนะครับนะเป็นขั้นสูงระดับหนึ่งเนาะผมงั้นนะครับนะสำหรับวันนี้ผมคิดว่านะน่าจะเอา อ่ะน่าจะเอามันไว้ในขั้นไหนดีวะนะครับอ่ะลองเจอกับแซนดูดินะครับนะผมกำลังสงสัยไงปุ๊บโดนนะครับเอ้าแซนกู โดนก่อนเลยนะครับไอแซนเนี่ย unit ขั้นสูงระดับ3นะครับ นะ เอาไงดีวะ มันเป็น unit ขั้นไหนดีวะมันก็ฆ่าแซนได้ด้วยแซนแต่มันก็เบาไงแต่แซน damage แรงไง ไอ้นี่มันคือ damage ก็ไม่ได้เบานะก็แรงบ้างอยู่พอสมควรแต่มันไม่ได้แรงจน จะกระโดดไป unit ขั้นสูงระดับ3เหมือนแซนไง ไอ้นี่มันเป็นแบบ ประมาณ ระดับ1อะไอพลังนะหมายถึง damage อะแต่ความอึดมันอยู่ในระดับ2อ่ะงั้นผมให้ระหว่างกลางๆแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่า Black death หรือว่าเงาแห่งความตายนะครับนะอยู่ในขั้นสูงระดับ2แล้วกันนะครับผมจะแต่งตั้งให้มันเป็น ตำแหน่งนี้แหละ rank นี้แหละอ่ะโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ในการเล่นพี่ Black death หรือว่าเงาแห่งความตายก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ